ไปต่อกันที่เรื่องของเศรษฐกิจจีนกันสักหน่อยนะคะ ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับหลายประเทศแหละค่ะ โดยปกติแล้ว ถ้าเราจะพูดถึงพัฒนาการการเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยหลายฝ่ายก็จะพูดถึง จี ดี พี ใช่ไหมคะ Gross Domestic Product นะคะว่าเอ๊ะการเติบโตของแต่ละปีเนี่ยเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรนะคะ แล้วก็เป็นตัววัดด้วยว่าเศรษฐกิจนั้นโตชะลอหรือว่าเข้าสู่ภาวะถดถอยกันแน่นะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะก็มีข้อเรียกร้องนะคะไปยังจีนซึ่งมีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลกนะคะ บอกว่าจีนเองควรจะใช้มาตรวัดอื่นทางเศรษฐกิจที่ไม่ใช่แค่ จี ดี พี ค่ะ เพราะว่าดูเหมือนว่าถ้าใช้มาตรวัด จี ดี พี อย่างเดียว ก็อาจจะสร้างความเสี่ยงแล้วก็ความเสียหายให้กับระบบนิเวศหรือว่าปัญหาสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะคะ โดยทีมนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำระดับโลกนะคะ ล่าสุดเนี่ยออกมาบอกค่ะ บอกว่าอยากให้จีนใช้โมเดลในการพัฒนาแบบใหม่นะคะ แล้วก็ไปยึดความกินดีอยู่ดีหรือว่า well-being เป็นหลักมากกว่าการขยายตัวของ จี ดี พี ค่ะ เพื่อสามารถบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า net zero ได้ในปี สองพันหกสิบ แล้วก็หลีกเลี่ยงภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศด้วย โดยรายงานที่เผยแพร่เมื่อวานนี้นะคะ มีทีมนักเศรษฐศาสตร์ซึ่งก็รวมถึงอดีตหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์จากทาง World Bank สองท่านค่ะ เรียกร้องให้จีนเนี่ยกำหนดเพดานในการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลทั้งหมด และควรจะกำหนดเส้นทางในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยละเอียดด้วยนะคะโดยหนึ่งในผู้เขียนรายงานก็คือนิโคลัส สเติร์นค่ะ ซึ่งเป็นประธานของ Grantham Research Institute on Climate Change and the Environment นะคะ ในอังกฤษเขาบอกว่าทีมงานเนี่ยส่งรายงานแล้วก็คำแนะนำไปถึงรัฐบาลจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คาดหวังว่ารายงานฉบับนี้น่าจะมีบทบาทในแผนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ ห้า ปี ก็คือในปี สองพันยี่สิบหก ถึงปี สองพันสามสิบและรายงานระบุด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโมเดลการพัฒนาแบบเก่าก็ทำให้จีนเติบโตอย่างรวดเร็วมาตลอด สี่ ทศวรรษที่ผ่านมาแล้ว แต่ว่าโลกตอนนี้กำลังตกอยู่ในความเสี่ยงร้ายแรงทีเดียว ก็เลยอยากเรียกร้องจีนค่ะ บอกว่าให้ความสำคัญกับการขนส่งสาธารณะมากขึ้นหน่อยได้ไหม แล้วก็กำหนดตารางเวลาสำหรับการกำจัดยานพาหนะที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล นอกจากนี้นะคะก็ควรจะส่งเสริมการเกษตรแบบคาร์บอนต่ำ ซึ่งก็รวมถึงเนื้อสัตว์จากพืชแล้วก็นมจากพืชด้วยค่ะอย่างไรก็ตามค่ะในปี สองพันห้า นะคะ จีนมีโครงการ จี ดี พี สีเขียวนะคะ จากความกังวลเกี่ยวกับความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว ซึ่งรายงานของรัฐบาลในปี สองพันหก ก็ระบุนะคะว่าการสูญเสียด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยคิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ทีเดียวค่ะ แต่นักวิจารณ์เชื่อว่าตัวเลขที่แท้จริงน่าจะสูงกว่านั้นมากนะคะ และแม้ว่าโครงการ Green จี ดี พี จะถูกยกเลิกไปในปี สองพันเก้า แต่ในปี สองพันสิบสาม จีนก็ออกมาสัญญานะคะว่าจะละทิ้งโมเดลที่เรียกว่าเป็น growth at all cost นะคะ หรือว่าการเติบโตในทุกด้าน แล้วก็บอกด้วยว่า จี ดี พี จะไม่ใช่เกณฑ์เดียวในการประเมินของเจ้าหน้าที่อีกต่อไป แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะคะ หลายมณฑลเองก็พยายามมีตัวชี้วัดใหม่ๆนะคะ อย่างทางมณฑลหูเป่ยนะคะ ทางตอนกลางของจีนเนี่ยเขาใช้ จี อี พี นะคะ คำนี้หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมของระบบนิเวศนะคะ หรือว่า Gross Ecosystem Product นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรวัดใหม่ในการเติบโตนะคะ ที่เข้ามาช่วยส่งเสริมระบบนิเวศให้สามารถเติบโตไปพร้อมๆกับการขยายตัวของเศรษฐกิจแล้วก็ความกินดีอยู่ดีของผู้คนนั่นเองนะคะ แต่ท้ายที่สุดก็ต้องดูแล้วค่ะว่าในทางปฏิบัติจะทำได้จริงแค่ไหนนะคะ เพราะว่าจริงๆเราได้ยินหลายคำทีเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มี จี เอช พี นะคะ Gross Happiness นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าก็อาจจะถูกละเลยไป แล้วก็หลังๆก็อาจจะไม่ค่อยหยิบมาพูดถึงสักเท่าไหร่นะคะ เราเองรายงานข่าวเศรษฐกิจเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังพูดถึงตัวเลข จี ดี พี เป็นหลักเลยนะคะ เนื่องจากว่าถูกใช้กันมาค่อนข้างนานทีเดียว แล้วก็ถือว่าเป็นมิติที่หลายคนอาจจะยอมรับร่วมกันนะคะว่าสะท้อน เบนช์มาร์ก เดียวกันในการวัดการเติบโตของเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ